ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับในวันนี้นะครับผมก็มาจากลำพูนนะครับมาจากเหนือนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณครับท่านผอ.ครับแล้วก็ ของสสสนะครับที่ช่วยสนับสนุนนะครับเครือข่าย ร่วมสร้างเครือข่ายที่เรา ในการขับขี่ปลอดภัยนะครับเรา เครือข่ายของเรานะครับช่วยกันนะครับประเด็นต่างๆที่เกิดปัญหาในเรื่องการ ขับขี่ปลอดภัยนะครับ ทุกท่านครับเราไม่อยากให้ผมมาอยู่ทางผมมาอยู่ต่างจังหวัดไม่อยากให้พี่น้องของเราที่ทำงานกรุงเทพหรือต่างจังหวัดกลับมาท้องถิ่น แล้วทำให้ ทั้งๆที่จะมาฉลองอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขแต่ต้องกลับมา มาเสียศพมาเผาศพนะครับก็คือการเกิดอุบัติเหตุที่ไม่ได้บอกกล่าวไว้ก่อนนะครับทุกครั้งนะครับจะมีการสูญเสียตลอดนะครับอย่างผมอยู่ต่างจังหวัด ช่วงเทศกาลนะครับมี สองปีที่แล้วนะครับ มีคนที่ทำงานจากกรุงเทพนะครับกลับไปที่ลำพูนนะครับในท้องถิ่นของผมนะครับกลับไปรถชนตายนะครับคือเนี่ยครับเราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับทางท้องถิ่นตอนนี้นะครับที่เราได้งบจากของสสสนะครับเราสร้างเครือข่ายของ ทุกหมู่บ้านนะครับในเขตรับผิดชอบของผมนะตำบลหนองหนามเนี่ยนะครับตำบลหนองหนามจังหวัดลำพูนของผมเนี่ยสร้างเครือข่ายคือดึงนะครับขอความร่วมมือจาก ท้องที่ท้องถิ่นอย่างที่ผู้กำกับบอกเมื่อกี้นะครับก็ทั้งอสมนะครับตอนนี้เราทำกันนะครับเป็นการจุดเสี่ยงต่างๆหรือว่าจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆนะครับเรามีการขยับนะครับช่วยกันนะครับเราทำ อาสาพิทักษ์จุดเสี่ยงนะครับแล้วก็ กำหนดจุดสัญลักษณ์ต่างๆในจุดเสี่ยงนะครับ ที่พี่น้อง กลับมาเยี่ยมบ้านจะได้รู้จุดเสี่ยงอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนโดยการที่สร้างเครือข่ายนะครับ ทุกทุกๆองค์กรนะครับในท้องถิ่นนะครับช่วยกันร่วมกันนะร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการประชาสัมพันธ์นะครับ ทางเราก็ประชาสัมพันธ์แล้วก็สร้าง จุดเสี่ยงให้เด่นชัดขึ้นมานะครับถ้าพี่น้องกลับไปนะครับแล้วก็เราได้สร้างนะครับเราได้ทำเครือข่าย ชุมชนด้วยนะครับ ที่ที่ท้องถิ่นทำนะครับก็จะมีในด้านการ kick off นะครับ kick off ก็คือของระดับจังหวัดนะครับที่เราทำกันจังหวัดลำพูนทำทำทั้งจังหวัดเลยนะครับที่เปิด kick off แล้วก็ในจุดเสี่ยงต่างๆที่เราก็จะมีในการกระบวนการก็คือจะมีส่วนของ ซ้อมแผนนะครับจะซ้อมแผนในทุกหมู่บ้านนะครับให้กระตุ้นให้พี่น้องชาวบ้านได้กลัวนะครับในการซ้อมแผนเนี่ยก็คือว่ามีการซ้อมแผนมีรถ อี เอ็ม เอส มีทางตำรวจนะครับช่วยกันแล้วก็จะ ในจุดเกิดเหตุจะเอาสีแดงนะครับหรือว่าน้ำแดงราดให้แบบน่ากลัวนะครับเพื่อกระตุ้นนะครับให้ชาวบ้านนะครับกลัวว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาปุ๊บจะเป็นยังไงนะครับที่เราได้ทำกันตอนนี้นะครับ และที่ผ่านมานะครับเราได้ทำ ที่เราทำผ่านมานะครับอุบัติเหตุนะครับ ที่เจ็ดวันอันตรายของตำบลของผมตำบลหนองหนามนะครับเป็นศูนย์ไม่มีอุบัติเหตุจริงๆครับ ไม่มีอุบัติเหตุจริงๆครับ ในช่วงที่เจ็ดวันอันตรายที่ผ่านมาในช่วงเมษายนนะครับเราก็ทำไปแล้วไม่มีไม่มีอุบัติเหตุปีนี้นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับของ เดือนนี้นะครับยี่สิบเจ็ดธันวาคมเนี่ยครับเราก็จะเปิดคิกออฟนะครับของร่วมกันทั้งปภจังหวัดนะครับป้องกันจังหวัดแล้วก็อำเภอนะครับแล้วก็ทุกตำบลนะครับเราก็จะทำกิจกรรมทำการคิกออฟอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในชุมชนเครือข่ายของท้องถิ่นนะครับตระหนักกันอยู่แล้วนะครับว่าไม่อยากให้พี่น้องประชาชน ต้องมาสูญเสียครับไม่อยากให้ลูกต้องมาสูญเสียพ่อไม่อยากให้พ่อต้องมาสูญเสียลูกนะครับ ผมลงพื้นที่นะครับผมก็จะเห็นนะครับอยากอยากให้ ผู้ที่ขับขี่หรือว่าเมาแล้วขับเนี่ยได้ตระหนักก่อนนะครับว่าเวลามีการสูญเสียขึ้นมานะครับหรือว่าเป็นผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงเนี่ยคนที่จะต้องดูแลนะครับ ไม่ใช่แค่คนคนเดียวเป็นทั้งระบบเลยครับ เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ที่ต้องคอยมาดูแลคนคนเดียวนะครับก็ทำให้เสียโอกาสหลายๆอย่างไปนะครับนี่ก็อยากให้ฝากไปยังพี่น้องประชาชนนะครับว่าถ้าท่านคิดว่าท่านเมาแล้วขับไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่จะตามมานะครับก็คือถ้าเกิดมีการสูญเสียขึ้นมานะครับ คนอยู่ข้างหลังนะครับที่จะมีความเจ็บปวดแล้วก็จะต้องนะครับมาเสียเวลาหลายๆอย่างมีการดูแลอะไรเกิดขึ้นนะครับครับทางท้องถิ่นนะครับก็ขอฝากไว้ณที่นี้นะครับขอบคุณครับ